สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PEAN GEER Podcast วันนี้อยู่กับผมณัฐ ณัฐพล คุณเคยสังเกตไหมครับว่าแต่ละคนเมื่อได้สัมผัสกับสิ่งเดียวกัน แต่กลับตีความต่างกันออกไป เช่น ฟังเพลงเดียวกัน บางคนรู้สึกอินจนร้องไห้ บางคนกลับเฉยเฉย หรือเจอเหตุการณ์เดียวกัน บางคนเห็นโอกาส แต่บางคนเห็นอุปสรรค สิ่งที่แตกต่างกันตรงนี้ไม่ใช่ตัวเหตุการณ์หรอกนะครับ แต่คือวิธีการที่แต่ละคนใช้ในการมองโลกต่างหากที่มันแตกต่างกัน แล้วคำถามคือแบบไหนดี แบบไหนไม่ดี ตรงนี้แหละครับที่เราจะมาคุยกัน ทัศนคติเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมาก มันถูกสร้างขึ้นมาโดยธรรมชาติ แต่ก็เป็นมนุษย์เราเนี่ยแหละครับที่เอามันมาต่อยอดจนเกิดเป็นสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นได้มากมาย สิ่งที่ดีๆในโลกใบนี้ล้วนเกิดจากทัศนคติ เช่นเดียวกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็เริ่มจากทัศนคติเหมือนกัน ถ้าแยกคำง่ายๆ ทัศนะคือการมองเห็น คติคือแนวทางหรือวิถีทาง รวมกันก็คือวิธีการมองโลก มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับ เพราะทัศนคติเปรียบเสมือนเข็มทิศของชีวิต เพียงองศาเดียวที่มันเบี่ยงเบน ผลลัพธ์ที่ปลายทางมันอาจจะต่างกันเป็นล้านกิโลเมตรเลยก็ได้ อาจารย์พศิน อินทรวงศ์เคยพูดไว้ว่า บางคนเป็นคนคิดลบก็สามารถมองเรื่องลบๆในเหตุการณ์ดีๆได้ บางคนเป็นคนคิดบวก ก็สามารถมองหาเรื่องบวกๆในเหตุการณ์ร้ายๆได้ พอได้ยินแบบนี้หลายคนก็อาจจะคิดว่าการคิดบวกนี้มันต้องดีกว่าแน่นอน ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่เสมอไป เพราะว่าถ้าเราคิดบวกเกินไป เราจะมองไม่เห็นความเสี่ยง ไม่มีการเตรียมตัว ไม่เผื่อพื้นที่สำหรับแผนสำรอง ตัวอย่างเช่น คนที่เชื่อว่าลงทุนอะไรก็ต้องกำไร สุดท้ายก็อาจจะหมดตัว เพราะไม่ได้คำนึงถึง worst case ที่อาจจะเกิดขึ้นเลย ถ้าเราเป็นคนคิดลบเกินไป มันก็จะทำให้เราไม่กล้าลงมือทำอะไรสักอย่าง เช่นเมื่อมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ก็เอาแต่กลัวว่ามันจะล้มเหลว เลยไม่ได้เริ่มสักที แล้วก็เสียโอกาสนั้นน่ะไปต่อหน้าต่อตา ข้อดีของการคิดลบก็คือมันจะช่วยให้เราเห็นความเสี่ยง และเตรียมตัวรับมือ ข้อดีของการคิดบวกก็คือ มันจะทำให้เราเห็นโอกาส และทำให้เรากล้าที่จะลอง แล้วถ้าเราเอามันมาผสมด้วยกันล่ะครับ เกิดเป็นโกโก้ครันช์ <laughs> หยอกครับหยอก เวลาคิดลบ ผมอยากให้คุณลองมองหาสิ่งดีๆ สักมุม เพื่อผลักดันให้เราก้าวต่อไป เวลาที่คุณคิดบวก ผมอยากให้คุณลองมองหาความเสี่ยงสักหนึ่งข้อ เพื่อเตรียมตัวรับมือกับมัน นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นทัศนคติเชิงบวกที่แท้จริง ไม่โลกสวยเกินไป ไม่มืดมนจนเกินไป แต่อย่างที่รู้กันครับ การฝืนธรรมชาติของตัวเองมันไม่ได้ง่ายเลย อาจารย์ประสินเคยบอกว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เพราะผลลัพธ์ของมันจะยิ่งใหญ่มหาศาลมาก เมื่อเทียบกับการที่ไม่ทำอะไรเลย ตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะเสริมตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดขึ้น บรูซลีเคยพูดไว้ว่า เขาไม่กลัวคนที่มีท่าเตะเป็นพันท่า แต่เขากลัวคนที่มีแค่ท่าเดียว แต่ฝึกมาเป็นพันครั้ง ไมเคิลจอร์แดนก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในเรื่องนี้เลยครับ เพราะว่าไมเคิลจอร์แดนเริ่มจากการซ้อมชูตลูกพื้นฐาน วันละหลายๆครั้ง วันละหลายพันครั้งเลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตในครั้งเดียว เราเริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุดก่อน แต่มันทำให้เราสามารถทำได้สม่ำเสมอ และวิธีง่ายๆที่ผมอยากให้คุณลองทำคืนนี้เลยนะครับ นั่นก็คือก่อนนอนผมอยากให้คุณลองคิดหนึ่งเรื่อง ถ้าคุณเป็นคนคิดลบโดยพื้นฐาน ผมอยากให้คุณลองมองหาเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนี้ ถ้าคุณเป็นคนคิดบวกโดยพื้นฐาน ลองหาหนึ่งความเสี่ยงที่คุณเจอในวันนี้ แค่วันละนิดครับ มันอาจจะดูเล็กน้อย แต่ถ้าคุณทำได้ต่อเนื่อง คุณจะค่อยๆเห็นว่าตัวคุณเองเนี่ย เริ่มมองโลกได้ครบทั้งสองด้าน มันจะ balance ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะจริงๆแล้วการคิดบวกในวันที่เราล้ม มันจะช่วยให้เราลุกขึ้นมาได้ครับ แต่การคิดลบในวันที่เราดูจะมั่นใจเกินไปอ่ะ มันจะช่วยป้องกันไม่ให้เราพัง นี่คือทัศนคติที่ balance แบบที่โลกไม่สวย แล้วก็ไม่สิ้นหวังจนเกินไป เพราะบางทีสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นอุปสรรค มันอาจจะกลายเป็นเกียร์ที่สำคัญ ที่จะพาชีวิตคุณก้าวต่อไปได้ไกลกว่าเดิม อย่าปล่อยให้ทัศนคติของคุณมาเป็นกำแพงที่ขวางตัวคุณเอง แต่จงใช้มันเป็นเกียร์ที่จะพาคุณก้าวไปให้ไกลที่สุด หลังจากที่ได้ฟังเนื้อหาในวันนี้แล้ว ทุกคนคิดกันยังไงครับ ลองคอมเมนต์ไว้ให้ผมอ่านหน่อยนะ แล้วก็ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ